สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดงแตงนะคะ แตงกวานะคะ นี่ค่ะ ที่แรก ที่ไม่ได้ใช้ตี๋ใหญ่นะคะ ใบก็จะหงิก ยอดไม่เดิน เพลี้ยไฟ แมงหวี่ขาวเยอะ พอใช้ตี๋ใหญ่ ใบก็จะค่อยๆคลาย แล้วยอดก็จะเดิน ดูนะคะ จะสุดสมแล้วค่ะ ใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มนะคะ ใช้มาตลอดไม่เคยทิ้งช่วง เพราะว่าหน้าแล้งแมลงหวี่ขาวเยอะ แล้วเพลี้ยไฟไรแดงเยอะ